แล้วก็ พบกับนิชาแล้วก็โรบอทอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ เราก็จะมา ตกแต่งบ้านนะคะ คือเราตกแต่งไปเสร็จแล้วนะคะ เราแค่ใส่เฟอร์นิเจอร์เล็กๆน้อยๆกันนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ โอเค น่าจะไม่มีใครอยู่นะ เพราะนี่คือบ้านของเรานะคะ ตรงนี้เราจะมาจัดกันเลยค่ะ 3 2 1เลยค่ะ โอเคค่ะ ตรงนี้คือแบบ คือฝั่งที่เราทำความสะอาดนะคะ เราก็จะไปฝั่งทำความสะอาดกันเลยนะคะ จัด ควรมีอะไรไหมก็ ค่อยดูกันนะคะ น่าจะไม่ต้องเอาอะไรนะคะ สงสัยเราต้อง เฮ้ยมีอยู่อย่างหนึ่งอันนี้ ลืมอีกแล้วเหรอ เอ้า มันเป็นไรอะ โอเคอย่าลืมนี้นะคะ เราก็จะไปด้านนี้กันนะคะ ปิดลิฟต์ก่อน ตรงนี้เราจะมาจัดห้องนั่งเล่นกันนะคะ ส่วนเราก็จะเอามาใช้นี่นะคะ ก็คือแบบ โอเค อุ้ยนี่น่ารักนะเนี่ย แต่ไม่เอาเลยดีกว่าเพราะเราจะใช้อีกแล้ว อันนี้ดูดีนะคะอ่ะฉันเอาไว้ไหน ลบทิ้งเหรออยู่นี่ แอบไว้ทำไมมันต้องแอบไว้ด้วยฮะ โอ้นะ โอ้โหนี่น่ารักนะ โอเคเราไม่ต้องเอาแบบอะไรน่ารักนะคะเพราะว่าเราจัดแบบไม่น่ารักนะคะเราจัดแบบสวยอย่างเดียวสวยอย่างเดียว สวยกับน่ารักก็บางคนก็อาจจะคิดว่า มันเหมือนกันนะคะบางคนก็คิดว่ามันไม่เหมือนกันความหมายไม่เหมือนกัน แต่ว่าความหมายก็ คนจะคล้ายๆกันนะ คล้ายๆกันมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกัน คือตอนนี้พูดอะไรอยู่พูดกับใครฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> อือฮะ จัดตรงนี้ยังไม่เสร็จนะคะไม่ต้องพูดยังไม่เสร็จด้วย แล้วเราอันนี้มาจากไหนอะ โอเคก็วางไปนะคะสวยๆดีสวยๆเราอยากได้เก้าอี้นิ่มๆมาโอเคไปเอาเก้าอี้กันนะคะเก้าอี้แบบ นิ่ม เก้าอี้นั้นนิ่มๆไม่มีนะคะเราก็ต้องไป ที่นอนโน่นเผลอๆมี อุ้ยเราเจอตะกร้าโอ้ my god ที่มัน ไม่ใช่ตะกร้านะคะมันคือเตียงนอนเด็กก่อน ไม่เอาละไม่เอาละ มันมีเตียงนอนแบบมุ้งด้วย เอออย่าไปยุ่งเรื่องนั้น เราจะไปหาของที่เราต้องการนะคะ โอ้สวย แต่มันไม่จัด เพราะเรายังไม่จัดไง บ้านนี้ไม่มีเชลฟ์เลยทำไมบ้านนี้ไม่มีเชลฟ์ ฮะ เพื่อจะเอาหมอนมาเยอะๆนะคะเพื่อจะได้มีที่นั่งส่วนถ้าใครไม่มีที่นั่งก็ มานั่งตรงนั้นได้นะคะ หมอนก็ควรจะมีอยู่ด้วยนะไม่ใช่หมอนไม่มีนะ หมอนก็ควรมีอยู่นะฮะทำไมหมอนไม่มีเอานอนมีก็ได้ ส่วนน่ารักน้องนี่ น่ารักน่าร้อยอย่างเงี้ยโอ้ไม่เอานะคะเพราะว่า เราจะจัดไปในแบบนี้แบบไม่ค่อยน่ารักเราเล่นสวย สวยอย่างเดียวค่ะไม่ได้เกี่ยวกับไม่น่ารักนะคะ จะเอาผลไม้มาใส่นะคะเพื่อจะได้สวยๆนะคะสวยงาม ผลไม้นะคะผลไม้จะดูแบบ ผลไม้สองลูกก็พอแล้วก็ มีอะไรอีกไหมก็ คอยดูกันนะคะ โอ้ แอปเปิ้ลเนาะ สวยไปด้วย โอเค แล้วเราก็จะมาวางไว้บนโต๊ะนะคะ สวยอ่ะ <laughs> นี่คงหมาน้อย แล้วทำไมบ้านนี้ไม่มีหมาไม่รู้เหมือนกันนะคะเพื่อจะเลี้ยงอาหารหมาไว้ทำไมก็สงสัยเก็บไว้กินเองฮะ คนอะไรกินก็ กินมันได้ด้วยแต่ก็ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะถ้าใครเคยกินมันอย่าลืมคอมเมนต์ไม่ได้นะคะ แต่ว่าบางคนก็ไม่ได้กินเพราะว่ามันกินไม่ได้ไงคะโอ้พูดเรื่องอะไรเนี่ย เราสงสัยจัดกันดีกว่านะคะ หมอนเราก็ควรจะมีอยู่เต็มทางนะคะเพื่อเราจะมานั่งนะคะ สวย ก็แบบมันดูหมอนเยอะไป <laughs> ทำไมหมอนต้องเยอะไปด้วย โอเค หมอนนิดๆน้อยๆก็พอ อยู่รอบๆเพราะว่า เดี๋ยวมันจะอาจจะ ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจ โซฟาขยับไปหน่อยนะคะแล้วของที่วางอยู่บนโต๊ะเนี่ยก็ควรมีนะเพราะว่า ถ้าไม่มีก็มันจะไม่ได้แบบตกแต่งเลย นะคะ จะไปรับตกแต่งอะไรกันดี อุ้ยตุ๊กตาก็น่ารักนะเนี่ย ตุ๊กตาลายเสือ น่าจะไม่ใช่นะน่าจะเป็นหยอดเหรียญอะ ก็ดีเหมือนกันวางไว้บนโต๊ะเพราะว่า บางคนก็อาจจะ ถ้าใครไม่รู้ว่ามันเป็นตุ๊กตาหรือเปล่าแต่ก็ลองฟังเสียงกันดูนะคะแต่ว่าถ้าใครเนี่ยบอกว่า มันเหมือนตุ๊กตาเสือแล้วก็ทำเป็นตุ๊กตาเสือได้แล้วว่าเราทำเป็นตุ๊กตาดีกว่า ไม่อยากทำเป็นตู้หยอดเหรียญอะคือมันน่ารักเลย เอาเป็นตุ๊กตาลายเสือก็พอแต่จริงๆมันคือ โอ้ยที่หยอดเหรียญแล้วคนอะไรเนี่ยใช้ที่หยอดเหรียญมันจัดเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคจัดอะไรอีกจัดอะไรอีก ตรงนี้ก็จะจัดข้างในลิฟต์นะคะลองจัดข้างในลิฟต์ดู แต่ว่าน่าจะจัดไม่ได้นะ <laughs> ลองดูกัน จัดได้ไหม โอ้เจ๋ง มันจัดได้จริงๆด้วย แต่ดอกไม้ที่เราไม่เอาดีกว่า เอาดอกไม้แบบ สวยๆแบบ ใหญ่ๆหน่อยดอกได้เลย ว้าว อันนี้ก็คือต้นไม้เหมือนหยิบไม่ได้เลย มันเปลี่ยนต้นไม้ คืออยากเป็นต้นไม้อื่นๆบ้าง นั่นแหละสวย โอเคตกแต่งประดับตกแต่ง เพราะว่าไม่นั้นมันก็จะดู ไม่ค่อยสวย อันนี้ก็ดูดีนะดูดีมันจะบังความสวยความงามของมันอ่ะ ไม่ต้องใช้ โอเค สวยเขาบอกสวยเขาบอกสวย อ๋อ my god มีต้นคริสต์มาสด้วย my gosh จริงๆมันก็ต้องมีไว้สิแต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้คริสต์มาส เพราะคริสต์มาสมันจะวัน December นะคะ December คือเดือนสุดท้ายแล้วนะโอ้ยอยากเปลี่ยนฮ่า ตอนนี้น่ารักดีฮ่า มันเหมาะหาอันเหมาะนะคะเดี๋ยวเราจะมาหาอันเหมาะนะคะ หาอันเหมาะว่าไหนดีนะคะ โอเคค่ะ เสียงแหบแล้ว <laughs> ส่วนตอนนี้เราก็จัดเสร็จนะคะสงสัยคลิปหน้าค่ะเราต้องมาจัดตรง เขาบอกแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาจัดชั้น2นะคะชั้น2นี่เอง จะแบบจัดแบบจัดทุกห้องเลยนะคะเดี๋ยว สำหรับวันนี้ก็ต้องลาก่อน <laughs> ไม่อยากลาแต่ไงเราก็ต้องลาเพราะว่า เราต้องลาไปก่อนไง ตุ๊กตาลายเสือ <laughs> บ๊ายบายค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะและอย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างเลยค่ะถ้าใครคิดว่าตุ๊กตาเนี่ยมันเป็นตุ๊กตาหรือว่า ถ้าใครคิดว่าเสือเนี่ยเป็นตุ๊กตาหรือว่าที่ใส่เหรียญเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะคะบ๊ายบาย